ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ ข่าวสตางค์มีเดียประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ การแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ใช้ซื้ออะไรได้บ้าง นี่เป็นคำถามที่หลายคนเนี่ยถามกันมาเยอะมาก ความจริงแล้วเนี่ยมันซื้อของได้เยอะมากเลยนะ สตางค์ขอใช้คำว่าไม่สามารถซื้ออะไรได้บ้างดีกว่า สินค้าต้องห้ามก็คือ หนึ่ง สินค้าอบายมุขนะครับ ไม่สามารถซื้อได้ นอกจากนี้ไม่สามารถเอาไปใช้หนี้หรือใช้ปิดหนี้ได้ ดังนั้นใครที่เป็นหนี้ธนาคารหนี้บ้านหนี้รถ เงินดิจิทัลไม่สามารถชำระหนี้ได้นะครับ สาม ห้ามแลกเป็นเงินสด สี่ ห้ามซื้อสุราของมึนเมานะครับ ซึ่งเขาจะใช้ระบบบล็อกเชนนะครับในการใช้จ่ายเงินเหล่านี้ จะไม่มีหน่วยงานตัวกลางนะครับ ซึ่งเขาเนี่ยจะเก็บข้อมูลเลยว่าคุณเนี่ยใช้จ่ายเงินถูกวัตถุประสงค์ไหม หรือว่าผิดวัตถุประสงค์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของการใช้จ่ายเนี่ยภายใน สี่ กิโลเมตรตามทะเบียนบ้านเนี่ยอาจจะมีการปรับเปลี่ยน ให้กว้างมากขึ้น ให้สะดวกมากขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวรอทางรัฐบาลสรุปอีกครั้งนะครับ แต่แน่นอนว่าเงินจะเข้าในช่วงปีหน้าประมาณมกราหรือกุมภานั่นเองนะครับ คุณผู้ชมท่านใดที่ไม่ได้ซื้อของตามนี้ที่เหลือก็สามารถซื้อของอย่างอื่นได้นะครับ อาจจะซื้อของอุปโภคบริโภคได้ ส่วนเรื่องของทองคำเนี่ยสตางค์ยังไม่แน่ใจ เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้อีกทีนะครับ นอกจากนี้ใครมีคำถามอะไรเกี่ยวกับเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท คอมเมนต์มาใต้ล่างละกันเนาะ เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้ ดูข่าวเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะ